Today we gather here to make the highest waist reduction in the world. Within 1 hour, each bed will begin the massage session about the same time. The official referee will write down the time and details. Public referees will also sign their signatures according to the regulation of the Guinness Book. Then summons the official witness, Kun Ying Chachani Jatikawanit, Dr. Tanyarat Chiwaket, and Professor Chen Ke. According to our rule, there will be a measurer. Lines will be drawn on the upper and lower section while the doctor will read the waistline. Hello, I am in the conference hall of the University of the Thai Chamber of Commerce. This is the atmosphere of 30 volunteers trying to acclaim the highest waist reduction title of the Guinness Book of World Records. Our staff will be assigned to massage the waist of our volunteers lying on their own beds for 1 hour. Prior to the massage, we will do a measurement of each volunteer for 2 minutes to make sure that the volunteers do not hold their breath in order to make their waist smaller than it actually is, as it would be impossible to hold their breath for that long. 1 hour subsequent to the massage, measurements will be administered in order to make the world record. Mr. Colin Cotterill will join us to record the event. As you can see behind me, there are people volunteering to massage and to be massaged. As many of you have heard, there will be Thais as well as international referees witnessing the event. Right now, we are measuring and then massaging for an hour. After that, we will measure how many inches of the waistline have decreased. We will measure the part that sticks out most from the waistline. We have over 30 volunteers and 30 beds, while we have 60 staff to massage. We will rotate 2 staff to massage 1 volunteer.
ทำอาชีพอะไรคะ
เป็น องค์กรสาธารณกุศลค่ะ
ตอนนี้หนักกี่กิโลคะ
62
ว่าการ ทำการนวดของเราในวันนี้ต้องขอบอกคุณผู้ชมก่อนนะคะว่าไม่ใช่เป็นการลดน้ำหนัก แต่ว่าเป็นการลดเฉพาะส่วนนะคะ ซึ่งการลดเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไขมันใต้ผิวหนังให้เป็นพลังงานค่ะ เพราะฉะนั้น คุณอะไรนะคะ
อมรวสี
ยังคงจะน้ำหนักเท่าเดิมนะคะ หลังจาก1ชั่วโมง แต่ว่ารอบหน้าท้องจะลดลงเชิญค่ะ เราจะเห็นว่าด้านหลังของอาสาสมัครนะคะ จะถูกขีดไว้แล้วเนี่ยค่ะ จะถูกขีดคือ mark จุดไว้เพื่อที่จะ ทำการวัดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพอเรานวดด้านหน้าเนี่ย ด้านหลังเรากลับมาวัดอีกทีก็จะต้องเอาสายวัดมาทาบที่เดิมนะคะ เพื่อจะให้เป็นตำแหน่งเดิมนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยจะคลาดเคลื่อน ตรงนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
เฉยๆค่ะ ร้อนๆนิดๆค่ะ มันจะอุ่นๆท้อง
การสร้างสถิติในวันนี้ครับเป็นความร่วมมือกันระหว่างสถาบัน Asian Nutraceutical Center และมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ซึ่งให้สถานที่ที่หอประชุมให้เราได้ทำสถิติโลกกันครับ และผู้ที่อยู่เบื้องหลังของสถาบันนี้ครับนักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยชาวไทย ศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตราครับอยากให้อาจารย์พูดถึงการสร้างสถิติโลกในวันนี้ เราตั้งใจทำขึ้นเพื่อประกาศให้คนทั่วโลกรู้ว่าอะไรครับ
ครับคือขณะนี้เนี่ย เราเช็คไปที่ Guinness Book นะครับว่ามีครีมซึ่งสามารถที่จะใช้ลดรอบเอวโดยใช้นวดใน1ชั่วโมง มีไหม ก็ปรากฏว่าไม่มีนะครับยังไม่มีการทำสถิติในขณะที่เรามีผลงานวิจัยของเราซึ่งเกิดขึ้นจากการวิจัยพัฒนาของนักวิทยาศาสตร์ไทยล้วนๆ 100% เนี่ยเราสามารถใช้ลดรอบเอวได้นะครับ ก็เลยคิดว่ามันเป็นความน่าตื่นเต้นนะครับแล้วถ้าสามารถเราสามารถประกาศให้ชาวโลกรู้นะว่าครีมเนี่ยมันทำได้อย่างนี้จริงๆ ความเชื่อถือเกี่ยวกับงานวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์ธรรมชาติของคนไทยของนักวิทยาศาสตร์ไทยจากทั่วโลกก็ย่อมจะดีขึ้นนะครับภาพลักษณ์เกียรติประวัติของคนไทยก็ย่อมจะเป็นรู้จักในทั่วโลกนะครับ
34 เศษ1ส่วน8 34 1/8.
โอ้34เศษ1/8ค่ะคุณผู้ชมจาก37นิ้วนะคะโอ้ถือว่าลดลงไป ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ37นิ้วก็34เศษ1/8ก็จะลดลงไปประมาณ2นิ้วอีกกับอีกนิดหน่อยนะคะถือว่า2นิ้ว 2.78 นะคะหลังจาก1ชั่วโมงผ่านไปคุณอุไร
เศษ 4 ส่วน 8
จำได้ไหมคะตอนแรกเราวัดไว้
นิ้ว 39 4/8.
40เท่าไหร่นะพี่
40กับอีก1/8นิ้ว
ค่ะค่ะ
ตอนนี้ลดลงไปเหลือ
เหลือเท่าไหร่พี่
38 38 นิ้วหายไป2เศษ1/8
เบื้องหลังของผมก็คืออาสาสมัคร 30 ท่านและเจ้าหน้าที่ที่ทำการซึ่งแต่ละคนยิ้มแย้มแจ่มใสทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าเอวหายไปหลายนิ้วใช่ไหม
ครับสูงสุดก็3นิ้วกว่าๆนะครับ ครับ3นิ้วกว่าๆครับ ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่2ประมาณเฉลี่ยก็คือ2นะครับ3นิ้วเศษๆครับ
คือวันนี้คนไทย ลดเอวลดไขมันไปได้เท่าไหร่นี่คือจะเป็น
ใช่ครับ คือลดเท่าไหร่ก็ตามมันจะเป็นสถิติโลกนะครับ เพราะว่าไม่มีการทำอย่างนี้มาก่อนเราเช็คแล้ว แต่ว่าเราทำแล้วสักแต่ว่าทำคงจะไม่ดี มันต้องมีสถิติที่น่าประทับใจด้วยนะครับ
เพรียว